สวัสดีนะครับผม <laughs> อะไร ฮือฮาฮือฮาอะไรโอ้
วันนี้ทั้งวันเลย
วันนี้มาเป็น ครูสอนพิเศษหน่อยนะครับนี่ มาสอนลูกศิษย์กลึงเกลียวนะครับ
เออ
เกลียวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวเท่าไหร่วะ 11ไง
<laughs> ฮะ อะไรนะ
11ไงเมื่อกี้เนี่ย
เกลียวเกลียว11นะครับ เมื่อกี้กลึงเกลียวอะไรไปเกลียว10
เดี๋ยว10
แล้วมันใส่ได้ไหม
อัดเข้าเอา
โอ้ย เว้ย อันนี้ก็ ผมก็ไม่เป็นหรอกเครื่องนี้นะครับคือต้องว่าอย่างว่าเนี่ยเมียใครเมียมันเนาะโอ้โห แต่ละตัวนะครับลูกเล่นมันไม่เหมือนกันนะครับ เอาไหนยัง
ยัง
โอ้เกียวหยาบนี่มา
นะ
เกียวหยาบปะเนี่ย
เดี๋ยวอยาก
ดูได้เป็นเส้นเต็ม <laughs> โอ้หยาบจริงๆพี่จะได้ ผมรู้สึกว่ารุ่นนี้นี่โอ้โหผมไม่เคยใช้นะมันงงเนี่ยตารางเนี่ยนะครับ
เยอะลูกเล่นเยอะ
ลูกเล่นมันเยอะ มันพาให้งงนะครับ เดี๋ยวแกวันหลังแกลองไปดูเครื่องที่บ้านนะ
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
โอ้โหโคตรง่ายอ่ะ
ต้องเปลี่ยนเฟืองเอาไม่เป็นไร
ถอยออกมาห่างเลยนะมีดจะแตก อันนี้คือเกลียวอะไรลูกเตะไง
อย่าลูกเตะ
ลูกกิ้ง
สั่งได้นะ
ลงทุนเท่าไหร่อ่ะ
นั่นไหน
ลูกกิ้งอ่ะ
หมดไป20,000 กว่าแล้ว
เอ้ยไม่ใช่ลงทุนเอาอันเลย
เนี่ยท่อสแตนเลสอ่ะ
อ่ะ
หมื่นแผ่นเหล็ก
ท่อ PVC เนี่ย
ท่อ PVC อ่ะ12,000อ่ะ
ทำไมต้องเป็นเลส
นะ
ทำไมต้องเป็นเลส
แข็ง
ฮะจะเอาราคาเพิ่มบอกกันแค่นั้นแหละ
เหล็กตรงนี้ แข็งเลย
ฮะ ไหนดิ อ๋อมึงเชื่อมไปใช่ไหม
ร้อนป่ะ
อ๋อมาจอจับวันนี้ เอาแล้วสีน้ำดำไปทำไงอ่ะ
ไม่เดี๋ยวพ่นสีอันนี้เป็นเหล็กไม่ใช่เลส
อ๋อ
อันนี้เป็นเหล็ก
เหล็กขายเท่าไหร่เนี่ย
ถ้าเหล็กก็ประมาณ900
ลงทุนเท่าไหร่
พอๆของนกเลยเนี่ย
เฮ้ยก่อนถามก่อนลงทุนเท่าไหร่เหล็กเลย
ฮะ เหล็กนี่เหรอ
ประมาณ150
เยอะว่ะท่อเส้นละ4,000 กว่าท่อตัวนี้
โอ้ทองที่4,000เลยเหรอ
ลูกปืนอีกอะไรอีกเยอะแยะหลายมันจุกจิก
ทำไมต้องมาทำนี่เลย
นะ
ทำไมต้องมาทำนี่แล้วถามจริง
เอาต้องมาทำทำไมทำมันจะ
ธุรช็อต
ไม่ใช่หรอกเขาตามหากันอยู่มันมีจุดนี้ไง
โอ้
เราก็เลยต้องทำไง
โอ้ตายแล้ว
นี่นะเอาลายนี่นะขอบอก
มีลายอะไรกัน
เมียไม่ด่า
มีไม่ด่าอะไรวะ
ร้อนเนี่ย
จะไปเกี่ยวยังไงเฮ้ยร้อนร้อน
ลายนี่เมียชอบ
อ๋อ แสดงว่าเล่นกันบ่อย
เล่นทุกวัน <laughs> วันนี้ก็จะเล่นอีก
แล้วไอ้คอปรับนี่เขาบอกมีขายด้วยเหรอ
มี
อย่างนี้เท่าไหร่เนี่ย
1,500
1,500รวมแถมนี้ด้วยนะ
แถม
โอ้
หรือจะเอาแบบนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้300
อะไร300
900ตามตลาดไง
เฮ้ยมันไม่ถึงสัก300อ่ะแม่ อ่ะไป รู้เรื่องเดี๋ยวไปดูดิอะไรไงนี่ก็ใช้มีดอะไรกึ่งอ่ะ
ไหน
เนี่ย
อันนี้แหละ
อ่ะแล้วมันทำไมเนียนเนี่ยไอเนี่ย
อันไหน
เนี่ย
นี่เหรอ
เนี่ยไอเนี่ย
นี่เหรอ
เออ
ก็
มัน
อัดเข้าไง
อ๋ออัดเข้าเลยเกลียวมันถูเนียน เออเอาแกลองดิเอา
เมื่อกี้ถึงไหนวะ ห้า
โอ้มันงัดนะ
เดี๋ยว
อะไรของแกวะเนี่ย
เหมือนลืมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลงลึกจังวะ
นี่ไปสาร
ฮะ
สูตรนะเอาเข้าไว้ใหม่ ยกกระลอยไว้ก่อนแล้วก็แทงเข้ามาดูมันอยู่เท่าไหร่แล้วก็คลายออกแค่นั้นแหละแต่จะดูค่าเดิมไม่ใช่เหรอ
เหรอ เออ
เอาคลายถอยออกไปแล้วหมุนเข้าไป เฮ้ยถอยออกกันดิเอาออกดิออกไปนู่น
ถอยออก โอ้มันไวเดี๋ยวแป๊บเดียวอ่ะนะ
เออออกไปนู่น
เดี๋ยวเอา
แกจะหมุนเข้ามาทำไมเล่า
จะกึ่งซ้ำใหม่ๆก็ได้ไม่ใช่เหรอ
แกจำเลขได้เหรอ
เออ
เอา มันลึกยังเอาเฮ้ยเดี๋ยว ถือเอา เออถ้าจำเลขได้ไม่ใช่ปัญหา
เออจำเลขได้ ยังไม่ได้เลย
เอาให้ลองเกลียวลองดิ
ยัง
ยังไง
20
ทีนิดพอ ยิ่งใกล้ๆต้องยิ่งน้อยๆคล้ายๆเหมือนเราล้างเกลียวไปอะ
อืม
ถ้าเราไปเอาลึกนะเดี๋ยวมันก็เป็นเส้นอย่างนี้เนี่ย
อืม
ไม่พอแล้วมั้ง
เดี๋ยวล้างเกลียวกัน
ปลาค่าเท่าเดิมก็ได้มันทำเมื่อกี้เนี่ย
ดูเหมือนลึกจังวะ
เอามันดีแล้วลึกอะ
อะไรวะใส่ค่าเกิน
เอาแค่นั้นแหละ ปล่อยเยอะก่อน
เดี๋ยวอีกที
เดี๋ยวลึกเกิน
ลึกเกินไม่ดีเหรอ
มันจะหลวมมั้ยเนี่ย
เหรอ
พอลึกพอได้ประมาณไหนแกก็จำไว้ว่ามันอยู่ประมาณแค่เลขอะไรอะ
ล้างซ้ำอีกทีนึง
ไปล่างไปล่างมาหมด ทำไมกินลึกอยู่เรื่อยเลยเนี่ย
เหรอก็เลขเดิมนะ
เออเอาพอก่อน แต่แกจะย้อนทำไมไง เราต้องตัวเมียใส่เลย
เออตัวเมียใส่ไง
แล้วแกถอยมาก็จะใส่ไงน็อตอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเอานี่ออกนี่ เดินหน้าไปก่อน จำเลขไม่ได้ไอ้กู
ใหญ่เกินมั้งนะ
เอาลึกเข้าอีก
อืม
เอาลึกเข้าอีก
จกอีกเหรอ
เออเดี๋ยวกดจะลื่นอ่ะ
มันก็จะลื่นเลยเหรอ
ใช่ เราจำเลขได้ไหมน่ะ
ได้คิดไป10
มันลึกจังวะ
เลขเนี่ย
ใช่นะ
เออ
แกมั่นใจนะมันจะงัดด้วย
เออ เกือบ
<laughs> ดีดก็ดีดไง บอกแล้วให้เอาเลเซอร์ตัด รูปเกลียวอะฮะ
ก็มีเลเซอร์แบบ
มีอะ
อะไรวะ
เอาเลเซอร์ตัดเกลียวเนี่ย
อืม
นั่นก็ถ่ายเลยนะ ซื้อตัวเดียวคุ้มแล้วไง
อืม ดูมันลึก
เอามันก็ลึกกันไปอะไรไปแล้ว แต่น็อตมันเข้าไม่ได้ก็ต้องไปเรื่อยๆอะแล้วก็จะเข้าได้อะ
เข้าได้ยังวะเนี่ย
เออเอา โอ้โหไม่มีปงมีแปรงอะไรปัดมาเลยอะเศษ มือลูบนี่จับนี่ ใช่แล้วล่ะฮะ
สบายแทงหน่อย
เข้าไปอีก
ก็แทงมาจุกอีกหน่อยอะ
แกกึ่งเท่าไหร่นะขนาดอะเหล็กเมื่อกี้
เมื่อกี้ล่ะ 15 ครึ่ง
เออ 15 ครึ่ง
15.5 มิลน่ะ หน่อยนะ
เอาไปเลย เป็นไงทีนี้ของนกใช่ไหม
อืม
นี่อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นเหล็กหรือเป็นอะไร
เหล็กหล่อ ไม่ใช่เหล็กเหนียว
อ๋อ ราคาเท่าไหร่นะ
นี่ก็900เหมือนกัน
แต่เขาเนียนกว่าว่ะ
อืม เฮ้ยหล่อ
CNC อ่ะ โอ้หล่อมันก็เนียนเลยไง แม่แจ๋วเลย ทำไมของเรามันดูแปลกๆกันวะ จะ
นี่ก็900
เฮ้ยอีวันนั้นมันมีอย่างนี้ที่ว่าเราซื้อมาขายกันนู่นน่ะเนี่ยแบบทรงเนี้ย
อืม นี่อีนี้ก็900
900เท่ากัน
เท่ากันแต่อันนี้จะเป็นเหล็กเหนียว
คืออีนี้ก็คือจะโบกกว่าหน่อย
แมน
มัน
เฮ้ยไม่ใช่
ก็เรียกโบกโบกหลบน้ำนะโอเค หนืด
เฮ้ยเหมือนกันว่ะโบกเหมือนกันว่ะ
มันก็ต้องมีมั่ง แหมนี่ได้หน่อย
อันนี้นิ่งกว่าอีก
ฮะนี่ก็โบกอ่ะ
นิ่ง
ไอ้เจ้าบอกโรงงานเขา
อันนี้นิ่งกว่าอีก
บริษัทก็บอกโบก
แต่อันนี้มันจะ นี่เขาดำ
แกก็ โอ้โห
ไหลเบาไง
เอาโอเคตอนนี้มีโปรเจกต์อะไรบ้างอะตอนนี้ล้อ อีโก้ก็ทำอีกแล้ว ฉันบอกแล้วนะถ้าล้อจอบรถไถเนี่ย <laughs> ถ้าใครเลียนแบบเนี่ยไม่เจริญนะบอกให้
มีคนมาสั่งเมื่อวานบอกไม่อยากทำเดี๋ยวไม่เจริญ
<laughs> คนอื่นไม่เป็นไรนะแต่ว่าพี่สันคนเดียว <laughs> เอาเดี๋ยวมาเอาดูล้อพี่สันหน่อยนะครับ โบกได้สัน โอ้โห เออว่ะเที่ยงเป๊ะด้วยสาร เที่ยงดีว่ะ ฮะ <laughs> เอ้า เดี๋ยวงี้เดี๋ยวไปเอวคุยตายเลยเงี้ย เดี๋ยวไปเอวคุยทับตายเลยเงี้ย อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากได้อะไรก็ทักมานะครับ ทักมาหาผมเด้อ <laughs> ฮะพี่สาร เออ <laughs> ก็รู้เรื่อง <laughs> ก็พวกล้อเดฟนะครับล้อจอบอะไรก็รับทำหมดนะพี่สันเขาก็รับทำนะครับ ส่วนมากจะเจอแต่ล้อเดฟใช่ไหม กับล้อกว้างล้อจอบไม่ถนัด อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ